จริงมั้ง
มาแต่หิวมากเลยอ่ะ
อร่อย
แม่ง
มายังวะไอ้ลิศ
ลิศแม่งเมื่อไหร่ยัง
มึงว่ามันตั้งใจเรียนไปเปล่าวะ
เหมือนตั้งใจเรียนเกินไปละ
ออกมาสักทีวะ
ออกมาเร็วๆเถอะ
หิวข้าวแล้วเนี่ย มาละเรียน
เฮ้ยมึงว่าอาจารย์สั่งบทรอบเนี้ยยากไปปะวะ
อืมกูว่ามันเข้าอาเซียนแล้วไงแม่งก็ต้องอินหน่อยวะธรรมดา
อืม เราว่ายากตรงต้องพัฒนาตัวละครแล้วมารวมเนื้อเรื่องกันเนี่ยแหละ
จะซีเรียสอะไร มีลูกครึ่งลาวอย่างดาวอ่ะจะกลัวอะไร
เออ
ไม่ขนาดนั้นหรอกก็ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันดีกว่า
งั้นพวกเราไปกินข้าวกันดีกว่า เดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันที่เดิมนะ
รอคำนี้เลยไปเลยร้านเดิมเลี้ยงกูด้วยโอเคไปชาวเรา
ไป ไปเถอะ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าใครมีอะไรมาจะเสนอไหม
เมื่อกี้เราลองหาข้อมูลดูบ้างนะ อาเซียนเป็นการรวมกลุ่มของไทย กัมพูชาบรูไนพม่าฟิลิปปินส์
อืม
มาเลเซีย ลาว แล้วก็เวียดนามสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซีย
อืมเยอะอยู่
อืมแล้วการรวมกลุ่มเนี้ยมันจะทำให้เราเห็นมุมมองและแง่คิดของแต่ละประเทศ ทำให้เรารู้จักตัวตนผู้คนแล้วก็วัฒนธรรมของเพื่อนบ้านด้วย
อืม
อย่างนั้นเรามาเริ่มที่เนื้อเรื่องกันเลยป่ะแล้วค่อยดูที่ตัวละครของแต่ละคน
อืมก็ดีนะ
เออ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 แต่ว่ากูนึกเนื้อเรื่องมาคร่าวๆแล้วเว้ย มันเป็นในเรื่องเกี่ยวกับไอ้แป๊ก ไอ้แป๊กเนี่ยมันเป็นเด็กที่ใช้ชีวิตไปวันๆเลย คือว่าไม่สนใจอะไรเลย แล้วมาวันหนึ่งมีสาวลาวเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน มาเรียนที่ไทย แล้วไอ้แป๊กเนี่ยไปตกหลุมรักเขา แล้วมันก็หาวิธีเข้าหาเขา เพื่อจะไปจีบเขาเป็นไง
แล้วมันจะกลมกลืนยังไงวะ มึงเล่าแค่ไทยกับลาว
อืมเออว่ะ
อืมเพิ่มตัวละครไหมล่ะ ให้มีประเทศอาเซียนอื่นมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนและพวกเขามาเรียนห้องเดียวกัน และพวกเขาเกิดการเรียนรู้รวมกลุ่มกันจะได้เอาตัวละครของแต่ละคนมาพัฒนาในเรื่องด้วย
อืม
แล้วจะเล่ายังไงอ่ะมีกันตั้งสิบประเทศ
เราก็ยกมาแค่ห้าประเทศ ก็ห้าตัวละครพวกเรานี่ไง
ถูกนะครับผมก็ถูกนะ จะแบ่งยังไงดีเอาประเทศอะไรดีวะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง และใหญ่ซะด้วยอาเซียนร่วมใจอาเซียนร่วมใจไม่มีใครช่วยกูเลยโอเคนะอ่า เออ ประเทศแรกขอแล้วกันเผื่อ ประเทศสองบรูไนไอหนึ่งแล้วกัน หนึ่งบรูไนนะ เนียนเนียน บรูไน ไอลิสนี่ ชัวร์เลยเข้ากันหน้าพม่าแล้วกันอ่ะพม่าแล้วกันนะอ่ะ ลิสพม่า ส่วนเมไฮเทคอยู่แล้วก็สิงคโปร์ นะจ๊ะจัดไป เม สิงคโปร์ แล้วก็ส่วนดาวสาวลาวอยู่แล้วเอาประเทศลาวเนอะง่ายๆ
อืม เราเห็นด้วยนะ เราจะได้เขียนบทกันง่ายขึ้นด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ กูอยากรู้ มึงเลือกจากอะไรวะในห้าประเทศเนี้ย
เอาอย่างงี้ กูเลือกมันชัดๆนั่นแหละ มึงลองคิดดูนะอย่างมาเล บรูไนอินโดเนี่ย ประเทศมันคล้ายๆกันเว้ย แล้วกูเลยเลือกบรูไน พอแม่งชัดที่ประเทศแม่งรวย คือรวยมาก และอีกประเทศหนึ่งที่กูเลือกเนี่ยคือสิงคโปร์ สิงคโปร์ก็ชัดที่บ้านเมืองก็ทันสมัย เทคโนโลยีแม่งโอ้โหไฮเทคสุดยอด ที่เหลือสามประเทศลาวไทยพม่าลาว สามประเทศนี้แม่งมีอดีตกันเยอะว่ะ
งั้นเราลองมาดีไซน์กันดูป่ะ เขียนเป็นผังเลยแล้วกัน
เออ เมื่อกี้กูแวะไปห้องสมุดมาเว้ย แล้วก็ยืมหนังสือที่จำเป็นเกี่ยวกับอาเซียนมา ลองไปอ่านกันดูดิ เผื่อมันจะช่วยการเขียนตัวละครของพวกเรา มีข้อมูลมากขึ้น
อืมงั้นเดี๋ยวเราวาดผังไว้ให้ดีกว่า
ดีจ้ะดี
กูว่านะ ถ้าเท่าที่เราคุยกันมา ก็รวมตัวกันไม่น่ายาก เหลือแต่ว่าเราอ่ะ จะเอาตัวละครที่ต้องพัฒนา ไปใส่ในเรื่องยังไง
แล้วเรื่องประวัติศาสตร์ในอดีตล่ะ เขาจะลืมกันหรือยังวะ
ก็ใช่นะ อย่างไทยกับลาวอ่ะก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน อย่างไทยกับพม่า แม่งก็เป็นอริกัน มันเป็นคอนฟ lict ของเรื่อง เราสามารถเอามาพัฒนาตัวละครได้จากตรงนี้เลยนะเว้ย
แล้วมึงแน่ใจได้ไงว่า เราจะเล่าความเป็นอันหนึ่งอันเดียว โดยไม่ลืมปมในอดีตได้อะ
นี่มันสมัยไหนแล้วมึงนี่แม่งโคตรลาวเลยมึงทำตัวทันสมัยหน่อยดิ
อย่างไทยอ่ะยังรบกับพม่าไปมา แล้วคนไทยแม่งเสือกไปดูถูกแรงงานพม่าในไทยอีก แล้วมึงคิดเหรอว่าพวกเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลย หรือมึงคิดว่าเขาไม่ทันเราวะ
มึงคิดมากทำไมวะก็นี่ไงเขารวมเป็นอาเซียนให้มึงอยู่นี่ไง
บางทีลิศอาจจะพูดถูกก็ได้นะเผือก บางกลุ่มบางประเทศอะอาจยังไม่ลืมอดีต
อ้าวแล้ว ดาวจะมีปมอะไรอีกอะจ๊ะก็ ไทยกับลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันนี่ไง ถึงไทยจะเป็นประเทศพี่แต่เราก็เป็นพี่น้องกันนี่จ๊ะ
แล้วเผือกรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นพี่เป็นน้อง แล้วอีกอย่างนะเผือก เราจะไม่ลืมอดีตสักที ก็เพราะว่าคนไทยชอบพูดอะไรอยู่แบบนี้ไง
เออเราเราก็
คติของคนไทยอะใช้กับคนลาวไม่ได้หรอกนะ
แค่
คนลาวก็มีคติในแบบของคนลาว เราอยากให้เผือกเข้าใจให้ถูก
ใจเย็นกันดีกว่า ค่อยๆคิดกันนะ
นี่เรายังไม่พูดถึงเรื่องไทยกับพม่าเลยนะ
เฮ้ย เป็นไงกันบ้าง บทถึงไหนแล้ว
อาจารย์ครับ ถ้าบางประเทศเขามีปัญหาในอดีต เขาจะลงไปเป็นอาเซียนได้เหรอครับ
อืม ทำไมหนูถึงคิดว่ารวมไม่ได้ล่ะลูก ปัญหาเนี่ยมันปัญหานานมาแค่ไหน
ก็ในอดีตประมาณสองสามร้อยปีครับ
ว้าว สองสามร้อยปี อ่ะงั้นครูถามพวกเรา ปัญหาสองสามร้อยปีเนี่ยเรารู้ได้ยังไงว่ามันเป็นปัญหา เราอ่านประวัติศาสตร์ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วถามว่าตอนนี้จริงๆอ่ะคุณอินไหม คุณรู้สึกโกรธกับเขาไปด้วยไหมถ้าคุณไม่รู้เรื่องเนี่ยสามร้อยปีที่แล้วคุณเกิดทันเหรอ
ไม่ทันนะ
เออตอนนี้ยังโกรธอยู่ไหมอีปัญหาสามร้อยปีอะปัญหามันคืออะไร คุณรู้สึกยังไง ทำไมถึงคิดว่าตรงนี้มันคือปัญหาใหญ่ที่ทำให้อาเซียนรวมกันไม่ได้ เอาจริงๆนะ คือถ้าเราทุกคนมองแต่ความแตกต่างเนาะ แล้วมองมองไปที่ปัญหาอย่างเดียวอะครูว่ามันแก้ปัญหาไม่ได้หรอก เพราะว่าตรงนู้นก็เป็นปัญหา ตรงนี้ก็เป็นปัญหา ตรงนั้นก็เป็นปัญหา ทุกประเทศทุกเชื้อชาติ ทุกอารยธรรมมันมีความแตกต่างของมันอยู่แล้วอะคือมันไม่มีทางหรอกที่เราจะมาเหมือนกันทุกอย่างอะคนเราถ้าจะสร้างอนาคตร่วมกัน มันมันต้องลืมบางอย่าง มันต้องทิ้งบาดแผลบางอย่าง ในอดีตไปให้หมด แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน ถ้ามีอะไรที่คิดไม่ตก เดี๋ยวยังไงคุยกับครูอีกทีนึง โอเคไหม
โอเคครับ
แต่ตอนนี้ยิ้มกันก่อน อ่า หันไปยิ้มกันก่อน ทุกอย่างมันจะดีขึ้น นะ งั้นครูไปก่อนนะ ทำงานต่อนะ
ครับ
โอเคจ้ะ สวัสดีจ้ะ
ไว้เจอกันนะ
เฮ้ยดาวดาววันวันเนี้ยเราอยากจะขอโทษที่เราพูดไปอ่ะเราเราไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้หมายความอย่างนั้นเลยนะ
อืม ช่างมันเถอะ เราก็แค่อยากให้เผือกเข้าใจทัศนคติของคนลาวบ้างก็เท่านั้นเองอะแต่ถ้าเผือกเข้าใจแล้วก็ไม่เป็นไร
อืมแต่ว่าเราชอบดาวนะ
ก็เพราะจริงๆเธอและฉันแตกต่างเราต่างคนมุมมองต่างกันไป ต่างๆนานาแม้ทุกนาทีเธอและฉันสบ